ถ้าพูดถึงบางแก้วแล้วนะครับ หลายๆคนก็คิดถึงถึงการรักเจ้าของหวงของหวงที่อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะมีนิสัยแปลกๆอีกหลายอย่างนะครับ ที่คุณอาจไม่เคยรู้ภายใต้หน้าตาอันดุดันคมเข้มนะครับ เขาก็ชอบทำอะไรแปลกๆแบบนี้ด้วยเหรอนะครับ มาดูเจ็ดอันดับนิสัยแปลกๆของบางแก้วกันเลยครับ อันดับที่เจ็ด ขี้สงสัย เวลาคนเห็นน้องบางแก้วกัดแทะสิ่งของนะครับ ข้าวของในบ้านก็พังเป็นแถบๆเลยนะ หลายคนก็พาไปคิดว่าเฮ้ย เนี่ยเห็นไหม มันดุไม่มีคนให้กัด มันก็เลยพานกัดข้าวของต่างๆแทน แต่จริงๆแล้วคุณคงไม่รู้มาก่อนใช่ไหมครับว่าที่เขากัดเนี่ย เพราะว่าเขาขี้สงสัยครับ ถ้าเราไปทำโทษเขาทันทีนะ เขาจะมีความระแวงต่อตัวคุณนะครับ เพราะว่าคิดไปว่า เนี่ยที่ฉันทำไปอ่ะ ก็อยากดูให้มันแน่ใจว่าสิ่งนั้นมันปลอดภัยหรือเปล่าเท่านั้นเอง ทำไมต้องมาตีกันด้วยอ่ะ อ่า น้องบางแก้วก็จะคิดเป็นแบบนี้นะครับ อันดับที่หก เจ้าเครียดเจ้าแค้น บางคนที่ดูละครมามากๆก็จะเห็นว่าตัวร้ายส่วนใหญ่นี่มีความเครียดแค้น หันมามองที่บ้านคุณ อ้าว คุณก็จะพบกับเจ้าน้องหมาตัวร้าย ในคราบน้องบางแก้วกันเลย เพราะว่าเขาเป็นสุนัขที่ฉลาดแล้วก็จำเก่งมากๆเลยนะ ถ้าสมมติว่าอ่ะมีเพื่อนคุณอ่ะมาเที่ยวที่บ้านคุณ แล้วแบบเผลอไปตีเขาเข้านะครับ แบบด้วยความกลัวอะไรอย่างเงี้ยนะ ต่อมาให้อีกหลายปีเลยนะครับ เพื่อนคนนั้นกลับมานะครับ ยังไม่ทันจะเข้าบ้านแหละ เขาก็จะเห่าแบบเอาเป็นเอาตายเลย ไม่ใช่ว่าเขาดุเห่าทุกคนนะครับ แต่เขาจำได้ว่าคนคนเนี้ยตาเนี่ยเคยทำร้ายเขามาก่อน นี่เรียกว่าเป็นแค้นฝังจิตกันเลยทีเดียวนะครับ อันดับที่ห้า ขี้งอนน่ะ ถ้าคุณเคยทำร้ายหรือตีเขาโดยใช้อารมณ์นะครับ ไม่มีเหตุผลในวันที่คุณมาสำนึกได้นะครับ ทำมาเป็นง้อเขานะครับ คุณจะสังเกตพฤติกรรมน้องบางแก้วนะครับ ว่าเขาอาจจะเมินเฉยใส่คุณ หรือบางครั้งก็แบบแยกเขี้ยวใส่แบบไม่ได้ดุอะไรจริงจังนะครับ แบบคุณก็จะคิดว่าเฮ้ยเขาอารมณ์ไม่ดีหรือเปล่านะ ไปทำอย่างอื่น แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยครับ เขาเป็นหมาที่ขี้งอนมากๆนะครับ ถ้าเกิดคุณไปทำร้ายเขาโดยใช้อารมณ์ไม่มีเหตุผลนะครับ ใช้เวลาสักพักนึงนะครับ แล้วก็พูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลขอโทษเขานะครับ ไม่นานเขาก็จะหายงอนแล้วก็หายโกรธคุณนะครับ แล้วก็กลับมาเล่นคืนดีกับคุณเองนะครับ อันดับที่สี่ ขี้อิจฉา ถ้าคุณเลี้ยงน้องหมาบางแก้วแค่ตัวเดียวนะครับ คุณก็ยังไม่รู้ว่าเฮ้ยน้องหมาเขาเป็นหมาขี้อิจฉาขนาดไหนนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเลี้ยงน้องหมาบางแก้วแบบสองตัวขึ้นไปนะ คุณจะรู้ได้ทันทีว่าเฮ้ยทำไมทุกๆตัวมันพร้อมจะแย่งความรักจากเราขนาดนี้นะ เขาอยากจะเป็นตัวโปรดทุกตัวเลยครับ และที่หนักที่สุดนะ กัดกันเอง เออ กัดกันเองจริงเพื่อแย่งความรักจากคุณนะครับ ก็เป็นอะไรที่แปลกมากๆครับสำหรับนิสัยอันนี้ครับ อันดับที่สาม คิดการก่อปฏิวัติ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับไม่ใช่เรื่องการเมืองแต่อย่างไรนะครับแต่เป็นเรื่องของภาวะผู้นำในตัวคุณ น้องหมาบางแก้วนะครับเห็นเขาหน้าตาใสซื่อประจบเก่งไม่มีพิษมีภัยกับคุณนะครับแถมเป็นสุนัขเฝ้าบ้านที่เก่งมากๆอีกด้วยนะครับแต่ภายใต้ความคิดของเขานะครับถ้าตอนไหนเขาเห็นว่าคุณไม่มีภาวะผู้นำไม่สามารถดูแลเขาและบ้านได้นะครับเขาก็อาจจะแย่งชิงความเป็นหัวหน้าฝูงไปจากคุณได้แล้วเปลี่ยนหน้าที่ของคุณนะครับกลายเป็นคนส่งอาหารแทนเพราะฉะนั้นนะครับคุณต้องใช้อำนาจบ้างนะครับอย่างมีเหตุผลด้วยนะไม่ใช่อารมณ์นะครับไม่ใช่ว่าเขาทำผิดอะไรก็แบบโอ้ไม่เป็นไรหนูไม่ตีไม่ดุไม่อะไรเลยนะครับจะทำให้เขารู้ว่าเฮ้ยเนี่ยคนนี้ยอมเราทุกอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนปฏิวัติแน่ <laughs> อันดับที่สอง ชอบเล่นน้ำแต่ไม่ชอบอาบ อ้าว ใครที่เลี้ยงน้องหมาบางแก้วนะครับจะเข้าใจดีว่าเมื่อเราทำท่าทีนะครับเตรียมของจะอาบน้ำให้น้องบางแก้วนะครับคุณไม่ต้องพูดอะไรหรอกให้เขาเห็นพฤติกรรมของคุณนะเขาจะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย สุนัขตัวอื่นนะครับก็อาจจะแบบเอ้ยเรียกมากินขนมนะเอาขนมมาหลอกล่อได้นะครับแต่ไม่กับบางแก้วนะครับต่อให้คุณเอาอาหารโปรดของเขามานะครับแล้วก็เรียกเขาจนคอแตกเลยเขาก็ไม่โผล่มาให้คุณเห็นหรอกโอ้โหฉลาดเป็นกฎจริงแต่ว่ากลับกันนะครับบางแก้วกลับเป็นสุนัขที่ชอบเล่นน้ำเป็นอย่างมากก่อนจะกินน้ำไอ้คุณสังเกตนะเขาจะชอบเอาขาข้างใดข้างหนึ่งจุ่มไปในน้ำก่อนจะกินเสมอก็เป็นเรื่องย้อนแย้งในตัวเขามากๆเลยนะครับสำหรับเรื่องนี้ อันดับที่หนึ่ง เป็นผู้รับฟังที่ดี ถ้าคุณมีเรื่องเครียดนะครับมาจากภายนอกนะครับกลับมาจากที่ทำงานกลับบ้านมาก็หงุดหงิดอยากจะระบายนะครับจะหันหน้าไปมองจะไปพูดกับแฟนเอาแฟนก็มีเรื่องเครียดมากพออยู่แล้วไปกับพ่อกับแม่ก็ไม่อยากให้เขามารับรู้ปัญหาส่วนนี้นะครับปัญหาบางเรื่องนะครับก็ไม่สามารถเล่าให้คนฟังได้นะครับก็ให้คุณลองมาหาน้องบางแก้วดูนะครับลองระบายออกสิ่งที่คุณแบบอึดอัดนะครับเป็นเรื่องที่คุณผิดหวังนะครับเป็นเรื่องที่คุณทำผิดครั้งใหญ่หลวงนะครับทั้งเรื่องดีเรื่องร้ายนะครับเขาจะตั้งใจรับฟังคุณมากๆนะครับแล้วก็รับรู้ได้เลยว่าเขากำลังฟังคุณและเข้าใจสิ่งที่คุณพูดไม่ต้องกังวลด้วยนะว่าสิ่งที่คุณพูดอ่ะเขาจะไปบอกต่อใครพอจะบอกให้เขาเป็นสุนัขที่เก็บความลับเก่งมากๆเลยครับและนี่ก็เป็นเจ็ดอันดับนะครับนิสัยแปลกๆของน้องบางแก้วนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าสุนัขของคุณมีอาการขาหลังอ่อนแรงจากระบบประสาทนะครับแนะนำให้หาแอนตินอร์มาลดอาการปวดลดอักเสบให้น้องสุนัขนะครับแนะนำให้กินควบคู่กับแคลเฟล็กเพื่อเพิ่มน้ำไขข้อกระดูกและบำรุงระบบประสาทโดยรวมนะครับทำให้เขาฟื้นตัวและกลับมาเดินได้อีกครั้งนะครับด้วยรักและหวังดีวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ